สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ วันนี้จะพามาชมที่ดินแปลงเล็กพัฒนาแล้วติดแม่น้ำป่าสักนะคะ ใครที่กำลังมองหาที่ดินริมแม่น้ำแปลงเล็กๆแปลงนี้เหมาะเลยนะคะ และจะมีบ้านเดี่ยวอีกหนึ่งหลังนะคะ พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ตำบลคำพานอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีนะคะ เป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอนค่ะ ที่ดินปรับถมแล้วทุกแปลงนะคะ แปลงเล็กๆเข้าออกสะดวกค่ะ ด้านหน้าติดถนนหลวงชนบทเป็นถนนลาดยางนะคะ ด้านข้างก็จะติดถนนสาธารณะกว้าง 7 เมตรนะคะ น้ำประปาไฟฟ้าและระบบระบายน้ำวางไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านริมแม่น้ำก็ปรับถมตกแต่งแล้วสวยงามเลยค่ะ หันหน้าไปทางแม่น้ำนะคะ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ แปลงที่1นะคะ 345 ตารางวา ลักษณะที่ดินจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ด้านข้างติดถนนสาธารณะกว้าง 35 เมตร ด้านหลังติดแม่น้ำกว้าง 35 เมตรเช่นกันค่ะ แปลงนี้มีที่งอกอีกเกือบ1ไร่นะคะ ราคา 345 ตารางวา 1,400,000 บาท ราคานี้ เจ้าของเป็นผู้ออกค่าโอนค่าภาษีให้นะคะ ส่วนแปลงที่2นะคะ2ไร่97 ตารางวานะคะ แปลงนี้ลักษณะที่ดินจะเป็นถุงทองนะคะ หน้าแคบหลังกว้างนะคะ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะเป็นถนนชนบทนะคะ กว้าง 25 เมตร ด้านข้างลึก 100 เมตร ติดถนนสาธารณะเช่นกันนะคะ เท่ากับแปลงนี้ติดถนน2ด้านนะคะ ส่วนด้านหลังติดแม่น้ำกว้าง 55 เมตร โดยประมาณนะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือเช่นกันนะคะ แปลงนี้มีที่งอกเกือบ2ไร่นะคะ2ไร่97 ตารางวา ราคาขายอยู่ที่ 2,900,000 บาท ราคานี้รวมค่าโอนให้ด้วยนะคะ แปลงนี้ก็ปรับถมเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะ ส่วนอีกหนึ่งหลังนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ ไม่ติดแม่น้ำนะคะ 100 ตารางวา เป็นบ้านสร้างใหม่พร้อมเฟอร์นิเจอร์นะคะ พื้นที่ใช้สอย 136 ตารางเมตรนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว ราคาขายอยู่ที่ 2,900,000 บาทนะคะ เดี๋ยวบ้านเดี่ยวจะรีวิวให้ต่างหากนะคะ ทำเลนะคะ ตอบโจทย์มากนะคะ การเดินทางเชื่อมต่อหลายเส้นทางเลยนะคะ เข้าสู่เมืองได้ทั้งสองเมืองนะคะ ทั้งเมืองลพบุรีและเมืองสระบุรีนะคะ แค่ข้ามสะพานก็ไปจังหวัดลพบุรีแล้วนะคะ เป็นเขตติดต่อกันระหว่าง2จังหวัดนะคะ ใกล้เขื่อนแม่น้ำป่าสักด้วยนะคะ ขออภัยค่ะ ใกล้เขื่อนป่าสักนะคะ เพียง 7 กิโลเมตรนะคะ ใกล้เทศบาลวังม่วง โรงพยาบาลวังม่วง สถานีตำรวจตลาดนะคะ เพียง 5 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ใกล้ปั๊มปตท.เซเว่น 4 กิโลเมตร ห่างจากพิพิธภัณฑ์เขื่อนป่าสัก 7 กิโลเมตรนะคะ สถานีกาแฟป่าสัก 8 กิโลเมตรนะคะ จากเมืองสระบุรี 50 กิโลเมตร และจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 130 กิโลเมตรนะคะ โซนนี้นะคะจะมีทั้งร้านอาหาร และร้านกาแฟมากมายเลยนะคะ ใกล้ทั้ง แม่น้ำป่าสักและเขื่อนป่าสักนะคะ ใกล้แหล่งโรงงานใหญ่ๆทั้ง2จังหวัดนะคะ โรงงาน SCG ด้วยนะคะ ค่ะสนใจนัดชมที่ดินได้ทุกวันนะคะ เบอร์โทร 0910096124 เบอร์นี้เป็น ID Line ด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ